ขอร้อยฐานด้วยกันครับ ในวันนี้เมื่อเดือนที่แล้ว ความรู้สึกของคนไทยรวมถึงเราทุกคนที่นี่ บอบช้ำ เจ็บปวด และสูญเสีย แต่หลายขอบคุณพระองค์เจ้าเสมอ ที่หลายมีพระองค์เจ้าเป็นพระเจ้าของข้างหลาย เป็นพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่ด้วยในทุกๆสถานการณ์ เป็นพระเจ้าที่ค้ำชู เป็นพระเจ้าที่เพิ่มเติมความชื่นบานอย่างยอดยิ่ง บ้างก็พเนจรอยู่ในป่าในที่แห้งแล้ง หาไม่พบทางที่จะเข้านครซึ่งพอจะอาศัยได้ หิวโหยและกระหาย จิตใจของทั้งหลายก็อ่อนระอาไป แล้วในความยากลำบากทั้งสิ้น เมื่อข้างหลายร้องทูลพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยกู้ข้างหลายจากความทุกข์ใจของข้างหลาย พระองค์ทรงนำข้างหลายไปในทางตรง จนเข้ามาถึงนครที่ข้างหลายพอจะอาศัยได้ พระเยซูเป็นที่รักของข้างหลาย พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงคลี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาอีกสักครั้งสิครับพระเยซูเป็นที่รักของเรา พระเยซู พระเจ้าผู้เป็นที่รักของข้างหลาย ข้างหลายเป็นของพระองค์ และพระองค์อยู่กับข้างหลายเสมอ ขอทรงนำข้างหลายต่อไปเถิด นำข้างหลายต่อไปในทางของพระองค์ ฮาเลลูยา บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดขอสุภาพสตรีร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้า ผู้เป็นที่รักของข้าหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงฉุดข้าหลายขึ้นจากเลนตมอันน่าสลด และทรงวางย่างเท้าข้างหลาย ลงบนศิลา และก็ทำให้ชีวิตข้างหลายมั่นคงในพระเจ้า ข้างหลายจะสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน รักพระองค์ มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่อน สรรเสริญพระเจ้า บอกรักพระเจ้าสิครับว่าเราทั้งหลายรักพระเจ้ามากแค่ไหน รักพระองค์ มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ และข้าหลายจะเป็นคนหนึ่ง ที่สรรเสริญพระเจ้าเสมอ ข้าหลายสัญญาจะเป็นคนหนึ่ง ที่เรียนรู้จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี และข้าหลายจะเป็นคนหนึ่ง ที่ยกย่องพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าตลอดไป ฮาเลลูยา เมื่อเขาวางใจพระองค์ความรักพระองค์จะครอบครองใจ ทุกเวลาเช้าจะพบพระองค์แสวงหาพระเจ้าด้วยกันสิครับ นำข้าหลุดพ้นความกลัวให้ข้ายืนบนศิลามั่นคง ทุกวันเวลาเป็นของพระองค์ ประทานลมหายใจแห่งชีวิตให้ข้าชื่นใจ โปรดเติมเต็มล้นด้วยไฟพระองค์สรรเสริญพระเจ้า ข้ายืนอยู่ต่อพระพักตร์ท่ามกลาง ความงามยิ่งใหญ่และเติมเต็มด้วยพระสิริพระองค์ และพลังจากเบื้องบนโปรดเจิมและสัมผัสข้าให้เต็ม อยากจะเข้าใกล้พระองค์ เมื่อเขาวางใจพระองค์ ทั้งหลายวางใจพระองค์ ทั้งหลายวางใจพระองค์เจ้าเสมอ และทั้งหลายจะแสวงหาพระเจ้า จะพยายามรู้จักพระองค์ ขอทรงนำทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความกลัว และพันธนาการของโลกนี้เถิด สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ประทานลมหายใจแห่งชีวิตให้ข้าชื่นใจ โปรดเติมเต็มล้นด้วยไฟพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ข้ายืนอยู่ต่อพระพักตร์ท่ามกลางความงามยิ่งใหญ่และเติม เต็มด้วยพระสิริพระองค์ ฮาเลลูยา และพลังจากเบื้องบนโปรดเจิมและสัมผัสข้าให้เต็ม อยากจะเข้าใกล้พระองค์ สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เมื่อทั้งหลายพเนจรไป เมื่อทั้งหลายรู้สึกหิวโหย และเมื่อทั้งหลายแสวงหาพระองค์ พระองค์เจ้าทรงสัญญาเสมอว่า จะนำทั้งหลายมาถึงที่ที่พอจะอาศัยได้มาถึงมหานครของพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์เอเมน ข้ายืนอยู่ต่อพระพักตร์ท่ามกลางความงามยิ่งใหญ่และเติม เต็มด้วยพระสิริพระองค์ และพลังจากเบื้องบนโปรดเจิมและสัมผัสข้าให้เต็ม อยากจะเข้าพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันครับสรรเสริญพระเจ้าเอเมน ข้ายืนอยู่ต่อพระพักตร์ท่ามกลางความงามยิ่งใหญ่และเติม สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา และพลังจากเบื้องบนโปรดเจิมและสัมผัสข้าให้เต็ม อยากจะเข้าใกล้พระองค์ ให้เต็ม อยากจะเข้าใกล้พระองค์ ข้าจะ นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะเราคือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมข้าขอนมัส การ ในเหตุการณ์ทั้งปวง ทั้งหลายมีชัยเหลือล้น โดยพระองค์เจ้าผู้ทรงรักทั้งหลาย และทั้งหลายจะวางใจในพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า พระ สิริเป็นของพระองค์ ขอทั้งสิ้น เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระองค์เจ้าเถิด ฮาเลลูยา ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบสรรเสริญพระเจ้ายกเสียงของเราขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมข้าขอนมัสการเอเมน
ให้แผ่นดินเปรมปรี
ให้ทั้งสิ้นที่มีลมหายใจ สรรเสริญพระเจ้าเถิด ก้มกราบลง นมัสการพระองค์ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตข้าพระบาทพระเจ้าของข้าสรรเสริญพระเจ้าเอเมนเอเมน ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือใช่แล้วพระองค์คือทั้งสิ้นในชีวิตทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงเป็นส่วนทั้งหลายเป็นนิจ วิญญาณจะมอบวางชีวิตข้าพระสุดท้ายด้วยกัน นมัสการพระเจ้า เอเมนเอ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว และขอพระองค์ทรงโปรดนำพาข้างหลาย จนถึงนครที่ข้างหลายพอจะอาศัยได้
ในท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยที่เราทั้งหลายมี พระเจ้าได้ทรงสัญญาเราทั้งหลายบอกว่า พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นที่กำบังเราทั้งหลายเสมอ พระองค์เป็นโล่เป็นที่ลี้ภัยของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในความยากลำบาก ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่อยู่ภายนอกหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากตัวของเราเอง เราก็จะสามารถจะเดินไปข้างหน้า สามารถจะนมัสการพระเจ้าได้ เพราะเราทั้งหลายไม่ได้นมัสการพระเจ้าด้วยอารมณ์ของเรา แต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นความจริงเสมอ อดีตการพระองค์ทรงเป็นอย่างไร พระองค์ทรงเป็นวันนี้เช่นเดียวกัน พระองค์ทรงนำเราฝ่าฟันปัญหาทั้งหลายในอดีตอย่างไร วันนี้พระองค์จะทรงเป็นอย่างเดียวกัน พระองค์ทรงช่วยเราในอดีตการอย่างไร วันนี้พระองค์ยังทรงเหมือนเดิม ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะเราคือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาอีกครั้งครับบอกพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งบอกพระเจ้าข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะเราคือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะม วางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าข้าหลายขอบคุณพระองค์เจ้า ไม่ว่าข้าหลายจะพบกับความสูญเสียขนาดไหน องค์จอมราชายังประทับอยู่เหนือ บัลลังก์แห่งหัวใจข้าหลายเสมอ พระองค์จะนำข้าหลายก้าวไปข้างหน้า อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนจะนั่งครับ